สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้น้ำมีมีดหลวงพ่อรุ่งมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะคะ ทรงประหลดทั้งสองเล่มเลยนะคะ วันนี้เรามาดูเล่มนี้กันก่อนนะคะ ด้ามไม้ฝักงานะคะ ทุกท่าน ค่ะอันนี้ยุบต้นๆนะคะ เพราะว่าดูรอยแตกรอยร้าวแล้วแบบเก่าแก่มากค่ะ กลั่นนี้รัดด้วยเงินนะคะ ทุกท่าน นี่งาค่ะงาฉ่ำ ดูความแตกความร้าวนี่คือแบบ ประมาณร้อยกว่าปีขึ้นไปแล้วนะคะเนี่ย ดูกัน อันนี้รัดด้วย เขาเรียกเชือก เชือกสมัยก่อนนะคะ ดูความเก่าความแก่เนาะดูรอยร้าวรอยแตกนี่ค่ะ เก้าสิบปีขึ้นไป ค่ะ อันนี้รัดด้วยเงินนะคะ งาค่ะงาดูงาเก่างาแก่เนาะดูรอยแตกรอยร้าวค่ะ จะรู้ว่าเก่าขนาดไหนค่ะเป็นรอยร้าว เป็นรากผักชี นี่ค่ะ เรามารับชมข้างในกันนะคะ ดูปอกก่อนนี่ค่ะ เก่าแก่ค่ะ รอยแตกรอยร้าวนะคะก็เป็นการ ตามเวลาเนาะ ก็จะมีรอยร้าวมั่ง ค่ะเรามา ดูมีดนะคะใบมีดสวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ นี่หลวงพ่อรุ่งนะคะท่านจะฝัง ตะกรุดไว้ตรงนี้นะคะนี่สามดอก ใบมีดสวยมากค่ะ นี่ค่ะ ท่านเจิมไว้ เปลวเพลิงนะคะรอยเลือด นี่ร่องค่ะ ดูมวลสาร ดูสิคะเงิน สวยมากค่ะดูด้ามสวยมากนะคะ เก่าแก่เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ค่ะ อันนี้ทรงประหลดนะคะทุกท่านทรงประหลด นี่ค่ะ ถ้าใครมองหาอยู่นะคะ บูชาไปไว้ติดตัวติดรถติดบ้านเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวและตัวเองนะคะพกพาไปไหนมาไหนสะดวกสบายแล้วก็ ไปไหนมาไหนแต่ว่าเรามีหลวงพ่อรุ่ง ท่านปกปักรักษานะคะลมพัดลมเพ สิ่งที่มองไม่เห็นเนาะวิญญาณ ที่เรามองไม่เห็นด้วยตานะคะท่านจะปกปักรักษาให้ครอบครัวรอดปลอดภัย ดูมวลสารกันค่ะดูข้าง สวยงามมากค่ะ สวยงามมากนะคะ เฉพาะใบมีดก็ ประมาณ ไม่ถึงสี่นิ้วเนาะ ไม่ถึงสี่นิ้วค่ะ ทุกท่านสวยงามมากขนาดนี้นะคะแต่ว่าถ้าใครมองหามีใจรักนะคะ โทรสอบถามติดต่อหรือว่าแอดไลน์นะมาพูดคุยกันได้นะคะ ราคาจับต้องได้ค่ะไม่สูงมากนะคะทุกท่านเล่มนี้ ท่านใดมีใจรักนะคะบูชาไปไว้ค่ะติดตัวติดบ้านหรือเอาไปทำน้ำมนต์ค่ะ วันนี้เลยหลวงพ่อรุ่งนี่เลยค่ะน้ำแนะนำ เรามาดูมีดอีกเล่มหนึ่งนะคะหลวงพ่อรุ่งเหมือนกัน หลวงพ่อรุ่งเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะความยาว ด้ามรวมฝัก แปดนิ้ว แปดนิ้วกว่าๆนะคะไม่ถึงเก้านิ้วเฉพาะใบห้านิ้ว เฉพาะใบมีดห้านิ้วนะ อันนี้รัดด้วยโลบิเนียมโลบิเนียมขาปินโต นี่ค่ะ การรัดด้วยโลบิเนียมขาปินโตดูความเก่าความแก่เนาะไม้ สวยงามมากค่ะอันนี้ก็ทรงประหลดนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เรามารับชมข้างในกันนะ นี่ค่ะ ดูสวยงามมากความแห้งความเก่าความแก่นะคะอาจจะมีรอยแตกรอยร้าว เป็นการเวลาที่ว่าใช้มานาน อันนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะทุกท่าน นี่ค่ะเรามาชมมีดกันเนาะใบมีดสวยงามมากค่ะ ลายเปลวเพลิงรอยเลือด นี่ นี่ค่ะ รอยฝังตรงของพ่อลุงจะดูง่ายนะคะทุกท่านรอยท่านฝังกระจุดไว้ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะสวยงามมาก ใบมีดหนาค่ะ ใบมีดแน่นหนา ดูข้างค่ะมวลสาร ยังแน่นหนาอยู่เลยนะคะ ดูความเก่าความแก่เนาะประมาณแปดสิบปีขึ้นไปแล้วค่ะก็จะประมาณนี้ ทุกท่านที่ได้ผู้ใดมีใจรักใครมีใจรักแล้วก็อยากบูชาไปติดรถติดบ้านเป็นสิริมงคลแต่แก่ครอบครัว นี่ค่ะเล่มนี้เลย สวยงามมากค่ะ เอาไว้ทำน้ำมนต์หรือว่าติดกระเป๋าพกไปไหนมาไหนค่ะ ขับรถไปไหนมาไหนค่ะเราก็ไม่รู้ว่า จะโดนของลมพัดลมเพหรือว่าผีสเวสี แต่ว่าเราเนาะไปเอาไปค้าขายหรือว่าพกติดตัว ค่ะ ถ้าสนใจแล้วก็ โทรสอบถามแอดไลน์นะมาได้นะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะทุกท่าน ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หก เก้า สอง แปด นะคะ โทรมาคุยกับน้ำได้เลยค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ติดตามน้ำนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปคุณจะได้ไม่พลาดนะคะ จ้า สุดท้ายนี้ก็ขอสวัสดีทุกท่าน ค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ